เจ้าเล่ห์จริงๆ เธอเป็นแบบนี้คิดว่าฉันจะไม่มีทางชนะเธอไปตลอดอย่างนั้นเหรอ ใครต้องการจะเสียสละให้เธออยู่ฝ่ายเดียวกันล่ะ ฉันก็แค่อยากให้เธอมีชีวิตที่มีความสุข ถึงแม้ว่าจะอยู่กับเธอ แค่เพียงวันเดียวก็ตาม พีโอนี่ เอ๊ะ ลื่นล้ม ทำยังไงดีนะ เสียบพัดเข้าไปที่หัวใจของปีศาจฝันร้าย เสียงของหลอดเชียนจุน ช่วงเวลาที่ปีศาจฝันร้ายเข้าไปกัดกิน หัวใจก็จะระเบิดออกมา โจมตีหัวใจเธอ ถึงจะสามารถออกมาได้ คืออันนั้นน่ะเหรอ หัวใจจะถูกดูดกลืนเข้าไปแล้ว ไปพร้อมกับฉันเถอะ อย่าให้พลาดโอกาสไปได้ ฉันจะอยู่กับเขาที่นี่ ไม่ทันแล้ว ขึ้นไปด้วยกันเถอะนะ ออกไปไม่ได้แล้ว เปล่งแสง บินขึ้น เสียบ อ๋อ ชุ นายแน่ใจนะ ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลจริงๆเนี่ย ขอเพียงแค่ข่มขู่มนุษย์ชั้นต่ำก็สามารถเข้าไปใกล้หัวใจของปีศาจฝันร้ายได้แล้วล่ะ คงต้องอาศัยตัวเธอแล้ว แต่กระจาย อะ ออกมาแล้ว นี่ทำไมยังมีเจ้านี่ด้วยล่ะ หล่นลง จุบ เหมือนกับพูดผีน้อยเลย นั่นเป็นจิตสำนึกที่หลงเหลืออยู่ของนักบวชวิญญาณติดที่ วิญญาณติดที่อย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันถึงมองไม่เห็นเลยล่ะ ปีศาจฝันร้าย ถูกฝันร้ายของพีโอนี่ดูดกลืนเข้าไป ฝันร้ายของนักบวชก็ยิ่งมากขึ้น ทั้งสองคนผสมผสานกัน ก็จะน่ากลัวแบบนี้เลยนะ หลัดเชียนจุน ได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันอยากเจอหน้าเขาอีกสักครั้ง ยื่นให้ หยิบ ช่างมันเถอะ เจอหน้ากันครั้งสุดท้าย ก็ไม่ได้ยากอะไร ชุบ รวมพลัง ซิซู พิโอนี่ อะ เยี่ยมไปเลย ล้มลง เจ้าเด็กไร้เดียงสาสามารถประคับประคองได้จนถึงตอนนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ไม่เพียงได้เห็น แม้แต่ปีศาจไม่ได้รับรู้ถึงวิญญาณติดที่ และยังสามารถใช้พัดพับของฉันได้อีก หลังจากหนึ่งชั่วโมง เขาก็จะหายไปจากโลกนี้ เธอจัดการชิงกูได้ดีทีเดียว ชอบไหมล่ะ ที่นี่เป็นที่ที่ฉันหวงแหนมากที่สุดเลยนะ สมกับที่ฉันเฝ้าประตูมาหลายร้อยปี ได้เห็นวันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว กำแน่น ไม่ไปได้ไหม ฉันขอโทษด้วยนะ มอบกำลังภายในของนายให้ฉันเถอะ ฉันจะช่วยนายหลอกพีโอนี่เอง ได้สิ สุดท้ายก็ต้องคืนให้นายอยู่ดี ซิชู ไม่ได้หายไปไหนหรอกเหรอ ถึงจะมีพลังภายใน คุณก็ยังไม่มีทางกลับชาติมาเกิดได้ โบกสะบัด ไม่ยอมกลับชาติมาเกิด ก็แค่อยากจะอยู่ข้างๆเธออย่างนั้นสินะ หมุนไปมา ไม่แน่ยังมีวิธีที่สามารถทำให้คุณอยู่ที่นี่ได้นานๆได้นะ พี่สาว พี่ดูนี้สิ เมื่อคืนนายท่านพีโอนี่มาได้มนต์ทำให้ทุ่งดอกไม้ฟื้นคืนกลับมาแล้ว เอ๊ะ เยี่ยมไปเลย <laughs> พี่ลิลี่ ขอบคุณพี่ลิลี่ ช่วยฉันจัดการปัญหาใหญ่นี้นะคะ ควรจะขอบคุณพี่โอนี่มากกว่านะ ดอกไม้ชอบอะไรนะ ปุ๋ยเนี่ยสิ ห้องน้ำบ้านฉันมีเยอะแยะเลย อี ขนลุก ห้องห้อง นี่คือปีก อย่างนั้นเหรอ เอ้ย ลืมซ่อนตัวไปเลย ห้องห้อง <laughs> เศษเสี้ยววิญญาณของนักบวช เก็บไว้ในกระเป๋าหอม มอบให้ปีศาจฐานหัวอยู่ในโลกมนุษย์เซียนจุน เยี่ยมไปเลย ท่านหลอดเซียนจุน บอกว่าช่วยนักบวชซิชูได้แล้ว หลอดเซียนจุนเหรอ เขาไม่ใช่ ปีศาจฐานฮวา สายตาเตือน อย่าเบือนหน้าหนีสิ อุทุมพร เอ๊ะ นี่คือขนมของวันนี้ อืม กระโดดลงมา มาทุกๆวันไม่เบื่อหรือไง เธอมาได้ยังไง ไหนบอกว่าจะไม่มาให้พี่สาวของฉันช่วยแล้วไงล่ะ ฉันเปล่านะ ลิลี่ ดึง นี่ อย่าทำให้เด็กนั่นตกใจสิ โอ้โอ้โอ้ย พี่อุทุมพร สิ่งนี้มอบให้กับพี่ค่ะ ระมัดระวัง พี่โอนี่สามารถแก้ปมในใจได้แล้ว มันช่างดีจริงๆ เดิมทีทำเพื่อทุ่งหงฮาวาหรอกเหรอ ไม่คิดเลยว่าเซียนจุนจะให้ฉันช่วย ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เกี่ยวกับพี่โอนี่นะ ฉันจะต้องช่วยอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะพี่อุทุมพร เซียนจุนอีกแล้วเหรอ จริงสิลิลี่ กระจับที่เด็ดไปวันนั้น อยากจะกินยังไง รีบบอกคุณน้านะ ไม่งั้นซะจะอดเอาได้ อืม ต้มกับเนื้อได้ไหมนะ <laughs> พวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากเลยล่ะ แบบนี้ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน สองสามวันต่อมา นายท่าน พี่โอนี่เด็ดหญ้าแพมพัสต้นหนึ่งให้กับพี่อุทุมพร น่ารักไม่ไหวแล้ว ม่านพลังและกฎก็ถูกถอนออกไป ยังเชิญเธอไปเที่ยวด้วยนะ กลายเป็นหญ้าแพมพัสไปแล้ว หญ้าแพมพัสเป็นเกลียวไหม ก้อนหินที่ใหญ่หนา ไม่มีทางขยับไปไหนได้ เหมือนพวกเขาเลยจริงๆ กลับไปบอกพี่โอนี่นะ ว่าถ้ามีโอกาส ฉันจะไปเที่ยวอีกแน่นอน ลิลี่ มีคนกำลังตามหา ปังปัง พวกเราไปก่อนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ กลัวจนพูดไม่ออก เพิ่งจะได้รับของที่ลิลี่ให้ ก็เอามาใส่ซะเลย ทำไมแตงโมเยอะขนาดนี้ล่ะ จะกินหมดยังไงนะเนี่ย <laughs> กินของไม่หมดจะต้องโดนสาปแช่งเอานะ เอ๊ะ ชิ ตีถ้วยชามแตกก็ถูกสาปแช่ง เมล็ดแตงโมโดนสาปแช่ง กินไม่หมดก็ต้องโดนสาปแช่งอีก เวียนหัว เออ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง เปรี้ยง ปุ้ง ปลัก เอ๊ะ พญามังกรพิโรธเหรอเนี่ย น่ากลัวมากเลย ซ่าซ่า ลี่ลี่ วันนี้ต้องกินกระจับให้หมดด้วยนะ อากาศชื้นวางไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเน่าเอา ค่ะ สุดท้ายก็ตุ๋นเนื้อเปื่อยกิน น้ำตกจิตวิญญาณก็แค่ทำให้มันมีแรงเคลื่อนที่ได้ชั่วคราว ไม่ได้ดูร่าเริง กินได้อย่างหมดห่วง แต่ว่า แตงโมเยอะขนาดนี้จะทำยังไงดี จะเอาไปขายที่ตลาดแล้ว กลิ่นเหม็น เอ๊ะ อ่ะ ชิ เอลฟ์ สัตว์ประหลาดในภูเขาขี้ขลาดตะกละ ผลัก ไม่ขยับ อึ๊บ กลิ้ง อะ น่ารักมากเลย ชึบ งำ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  ให้ฉันช่วยนายย้ายกลับบ้านให้ไหมล่ะ งำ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  ล้มลง แตงโมแตกออก ลี่ลี่รีบมาคีบอาหารเร็วเข้า อ้ามาแล้วค่ะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว ขยับไปขยับมา อยากจะถักเปียหญ้าแมลงปอเป็นของขวัญให้กู้ลี่ลี่ กำลังทำอะไรอยู่แล้ว เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเธอ อย่าเข้ามานะ น่าเบื่อมากเลย ไม่รู้ว่าเสี่ยวเฮยไปเล่นที่ไหนแล้ว พี่ซ่องเฉียนไปซื้อขนมให้พี่อุทุมพรที่ในตำบล หลอดเซียนจุนก็ชอบทำตัวลึกลับซับซ้อน แม้แต่แมงปอน้อย และช้างเมี่ยวก็ไม่มาเล่นกับฉันแล้ว ไม่งั้นไปหาพ่อหวานฮวาและพีโอนี่ดีกว่า พวกเธอไปร่วมงานเลี้ยงพญามังกรแล้วเหรอ ใช่แล้ว เพียงแค่มีพลังปีศาจออกไปตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ คนแก่อย่างฉัน ไม่ไปหาเรื่องวุ่นวายหรอก ฉันยังต้องเฝ้าบ้านรดน้ำดอกไม้ แบบนี้นี่เอง กลัวจะกินไม่หมด จัดส่งทุกที่ ถ้าว่างล่ะก็ ก็ไปทำความสะอาดคุกกับฉันเถอะ ได้ยินมาว่าที่นั่นยังเหลือก้อนแป้งดำอยู่ ไม่รู้ว่าใช่ปีศาจฝันร้ายหรือเปล่า เออ ฉันยังทั้งทำการบ้านไม่เสร็จ ต้องกลับแล้วล่ะ การบ้านคืออะไร บำเพ็ญญาณอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ ครั้งหน้าค่อยมาเยี่ยมใหม่นะคะ ฟิวอะ งานเลี้ยงพญามังกร จะมีเหล้าลูกท้อเหมือนครั้งก่อนไหมนะ อันนั้นมันอร่อยมากเลย เป็นเหล้าที่ทำให้คนคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ซ่าซ่า เอ๊ะ มันอีกแล้ว มันจะไปไหนกันนะ จี้จี้ ตามไปดูดีกว่า